ประชุมสภาอบต.โนนยอค่ะ
วันนี้เป็นวันประชุมสภานะคะอบตอบตกัลยาณีหันหน้ามาค่ะ นี่คนสวยนะคะ <laughs> วันนี้คนหล่อค่ะ ปกปกติจะอยู่แต่กับกับในกับไร่ใช่ไหมคะ อันนี้คุณดวงฤดีนะคะ นี่อบตสุภัตตาค่ะ คุณธนนิตพันหอค่ะ คุณอภิสิทธิ์พัฒน์ไทยสงฆ์ค่ะ คุณแลพวงสมบัติค่ะ ทีมสภาของเรานะคะ นี่ท่านรองทั้งสองท่านนะคะ ปกติจะอยู่แต่ตาม
อยู่ในป่า
ในป่าตามอะไรนะ สนามหญ้าอบตใช่ไหมคะ วันนี้เต็มยศนะคะ
วันนี้เขาเป็นผู้ดีซะก่อน
ค่ะ เตรียมประชุมสภานะคะท่าน <laughs> ประธานประธานทิพย์สุคนกอกลางคนสวยนะคะ ท่านรองกึกก้องสุขศาลาค่ะ
ขนมเบรกของเราในวันนี้ก็เป็นขนมไข่หงส์แล้วก็กาแฟค่ะ
นะครับของคณะผู้บริหารนะครับต่อสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรตินะครับ ประกาศองค์การบริหารส่วนตำบลโนนยอเรื่องรายงานแสดงผลการปฏิบัติงานตามนโยบายของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนยอนะครับ ตามพรบสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แก้ไขเพิ่มเติมนะครับฉบับที่เจ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง มามาตรา ห้าสิบเอ็ดทับทับห้าวรรคห้ากำหนดให้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับจัดทำรายงาน และแสดงผลการปฏิบัติงานตามนโยบายที่แถลงไว้ต่อสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นประจำทุกปี เป็นประจำทุกปี และวรรคหกกำหนดให้แถลงนโยบายและรายงานผลการปฏิบัติงานตามนโยบายเพื่อติดประกาศให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบอย่างเปิดเผยหน้าที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบล และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับได้รายงานแสดงผลการปฏิบัติงานตามนโยบายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับในคราวประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลโนนยอนะครับสมัยสามัญครั้งที่สี่ครั้งสมัยที่สี่ครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้การรายงานผลการปฏิบัติงานตามนโยบายของงานด้วยดีตลอดมานะครับ ตลอดปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับทางการบริหารงานขององค์การบริหารส่วนตำบลโนนยอนะครับภายใต้การกำกับดูแลของกระผมเองและคณะผู้บริหารนะครับก็ได้ดำเนินการนะครับแก้ไขปัญหากับพี่น้องประชาชน
นายกพจนชัย พัฒน์ไธสง ได้รายงานผลการปฏิบัติงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ บรรยากาศก็เป็นแบบนี้ล่ะค่ะ